สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 10 นาทีไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยม จากพระคัมภีร์สุภาษิต คลิปนี้เป็นตอนที่ 70 แล้วนะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่หนังสือสุภาษิตบทที่ 27 ข้อ 2 ผมก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงข้อ 13 ก็ไม่ได้รับเรม่าพิเศษอะไร แต่ก็ได้มาหยุดกึกที่ข้อ 14 ที่กล่าวว่า ผู้ที่แผดเสียงอวยพรเพื่อนบ้านแต่เช้ามืด เขาจะถือว่าเป็นคำสาปแช่ง ผมก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการจะบอกผม ผมจึงอ่านซ้ำอีกครั้งนะครับ ผู้ที่แผดเสียงอวยพรเพื่อนบ้านแต่เช้ามืด เขาจะถือว่าเป็นคำสาปแช่ง แล้วผมก็ขบคิดใคร่ครวญด้วยสมองนะครับ จนได้รับโลกอส โลกอสก็คือความเข้าใจอันเกิดจากการใช้สมองขบคิดนะครับ มันยังไม่ใช่เรม่านะครับ เป็นความเข้าใจกว้างๆเกี่ยวกับข้อพระคัมภีร์ที่อ่าน ก็ดังนี้นะครับ ประโยคที่ว่าผู้ที่แผดเสียงอวยพรเพื่อนบ้านแต่เช้ามืด เขาจะถือว่าเป็นคำสาปแช่ง ตรงนี้ก็มีโลกอสที่เป็นความเข้าใจกว้างๆว่า คนที่มาตะโกนขอให้พระเจ้าอวยพรเพื่อนบ้าน ในตอนเช้ามืดในขณะที่เขายังไม่ตื่น มันก็จะทำให้เพื่อนบ้านเขารำคาญ แล้วก็หงุดหงิดขุ่นเคืองใจ แทนที่เขาจะยินดีพอใจที่มีคนมาอธิษฐานอวยพรให้ เขากลับจะแช่งด่าในใจแทนนะครับ เพราะว่าตอนเช้ามืดเขาก็ยังไม่ทันจะตื่นเลย ความหมายที่กษัตริย์โซโลมอนเตือนก็คือ เราควรจะต้องเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะนะครับ คือจะทำอะไรก็ควรจะรู้เวลารู้สถานที่ที่เหมาะสม แม้ว่าสิ่งที่ทำมันจะเป็นสิ่งดีนะครับ การอวยพรคนอื่นมันก็เป็นเรื่องดี อธิษฐานเผื่อคนอื่นมันก็เป็นเรื่องดีนะครับ แต่ว่ามาทำเอาในตอนเช้ามืดเขายังไม่ตื่น มันเป็นการทำผิดเวลาผิดสถานที่นะครับ มันจึงเป็นเรื่องที่ไม่ดีแทนเลยนะครับ แทนที่จะเป็นเรื่องดี ก็เลยโดนชาวบ้านเขาสาปแช่งนะครับ พี่น้องที่รักให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระองค์มีเรม่าพิเศษอะไรที่ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไร สำหรับผมเรม่าซึ่งเฉพาะเจาะจงเป็นส่วนตัว และเจาะลึกเข้าถึงจิตใจจิตวิญญาณของผม ไม่ใช่แค่ในสมองเหมือนกับโลกอส เรม่าที่ผมได้รับก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ผมระลึกได้ถึงสุภาษิตบทที่ 25 ข้อ 20 ที่กล่าวว่า ผู้ที่ร้องเพลงให้คนทุกข์ใจฟัง ก็เหมือนผู้ที่ถอดเสื้อในวันที่อากาศหนาว หรือเอาเกลือถูลงบนบาดแผล ซึ่งข้อนี้ก็ผมเพิ่งจะเฝ้าเดี่ยวไปเมื่อหลายๆวันก่อนนะครับ มันก็เป็นความหมายคล้ายๆกัน คนที่ร้องเพลงอย่างมีความสุขให้คนที่กำลังทุกข์ใจกลุ้มใจฟัง มันก็เหมือนถอดเสื้อในวันที่อากาศหนาวเหน็บ หรือเอาเกลือถูลงที่บาดแผล เพราะว่ามันแสดงถึงการกระทำที่ไม่รู้กาลเทศะนั่นเองล่ะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเหตุการณ์ในอดีตสมัยที่ผมเป็นผู้เชื่อใหม่เมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ ผมเองก็มักจะเป็นคนแบบนี้คือว่าชอบตะโกนอธิษฐานอวยพรเผื่อคนนั้นคนนี้ในกลุ่มเซลล์นะครับ แม้ในเวลาที่ไม่สมควรจะทำผมก็ยังทำนะครับ เช่นเวลานั่งประชุมในออฟฟิศกับลูกน้อง ซึ่งพวกเขาก็ยังไม่ได้รับเชื่อพระเยซูเลยนะครับ เวลามีอะไรดีๆเกิดขึ้น ผมก็จะร้องตะโกนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าบ้าง ขอบคุณพระเจ้าบ้าง เพราะว่าผมคิดว่าพวกลูกน้องเขาก็จะได้หันใจมาเชื่อพระเจ้าด้วยนะครับ คือมันก็เป็นเรื่องดีนะครับที่คริสเตียนควรจะทำด้วย ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เตือนผมบ่อยๆว่า มันดีก็จริง แต่ว่ามันไม่ถูกกาลเทศะ ไม่ถูกเวลา ไม่ถูกสถานที่ และไม่ถูกบุคคลด้วย คือถ้าทำแบบนี้ท่ามกลางกลุ่มพี่น้องคริสเตียนที่เชื่อพระเจ้าอยู่แล้วในกลุ่มเซลล์ มันก็จะเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่ามันก็จะส่งเสริมความเชื่อให้แก่กันและกัน แต่ว่าการทำแบบนี้ท่ามกลางกลุ่มคนที่เขายังไม่เชื่อพระเจ้า เขาไม่เพียงรู้สึกไม่ดีเท่านั้น เขายิ่งหมั่นไส้แล้วก็แอบขุ่นเคือง แล้วก็เผลอๆแช่งด่าในใจอีกด้วยนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเหตุการณ์หลาย ๆ ครั้ง ที่ผมพยายามจะเป็นพยานประกาศข่าวประเสริฐกับญาติพี่น้องคนใกล้ชิด ในขณะที่พวกเขากำลังสวดมนต์ไหว้พระอยู่นะครับ ผมคิดว่าเป็นจังหวะดีที่จะได้พูดเรื่องความเชื่อ และนำพวกเขามาหาพระเยซูนะครับ แต่ปรากฏว่าผลลัพธ์ก็คือ พวกเขาก็ยิ่งโกรธเกลียดพระเยซูไปใหญ่เลยนะครับ แล้วผมก็ไปคิดว่าไอ้เจ้ามารซาตานมันมาขัดขวางทำให้ญาติพี่น้องผมไม่รับเชื่อ คือว่าตัวผมเองนี่แหละทำอะไรไม่ดูตาม้าตาเรือ ไม่รู้กาลเทศะ แล้วก็ยังไปยกย่องเจ้ามารซาตานซะอีก เป็นซะงั้นไปนะครับ แล้วพระวิญญาณก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงมีบางครั้งนะครับ พี่น้องคริสเตียนด้วยกันก็มาปรับทุกข์กับผมในเรื่องปัญหาวิกฤตชีวิตของเขา และผมทำยังไงรู้ไหมครับ ผมก็หัวเราะใส่เขาแล้วก็พูดกับเขาว่า เรื่องจิ๊บจิ๊บเล็ก ๆ แค่นี้อย่าคิดมากคุณเป็นลูกพระเจ้า มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณหรอก ลุกขึ้นมาแล้วก็หัวเราะใส่ปัญหาซะเลย พูดจบก็ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ผลลัพธ์ก็ปรากฏว่า พี่น้องคนนั้นก็มองผมตาขวางราวกับอยากจะฆ่าผมเลยทีเดียว ในใจก็คงนึกสาปแช่งให้ผมเจอปัญหาแบบเดียวกับที่เขากำลังเจออยู่บ้าง แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกถึงเหตุการณ์หนึ่งในหลายสิบปีก่อนนะครับ ผมได้ลองประกาศข่าวประเสริฐกับเพื่อนบางคน แล้วเขาก็รับเชื่อด้วยนะครับ ผมก็ดีใจมาก และเมื่อถึงวันอาทิตย์ ผมก็ตื่นเต้นที่จะได้พาเขาไปโบสถ์นะครับ ผมก็กระตือรือร้นมาก ตื่นมาตั้งแต่ตี 5ไม่รู้จะทำอะไร ผมก็โทรไปหาเพื่อนคนนี้ เพื่อปลุกเขาให้เตรียมตัวไปโบสถ์ด้วยกัน ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ก็ปรากฏว่าเขาก็ตื่นขึ้นมาจริง ๆ แต่แทนที่จะกระตือรือร้นอยากจะไปโบสถ์กับผมกลับตะโกนด่าผมมาทางโทรศัพท์ จนวางสายแทบไม่ทัน และตั้งแต่วันนั้นจนถึงเดี๋ยวนี้ ผมก็ไม่เห็นเขาที่โบสถ์อีกเลยนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเหตุการณ์หนึ่ง ผมก็แจกใบปลิวพระเยซูนะครับให้กับลูกค้าที่มาติดต่องานในออฟฟิศ คือในช่วงนั้นผมก็กระตือรือร้นในการประกาศมากนะครับ โดยที่ผมก็ยังไม่ทันที่จะพูดคุยให้บริการอะไรกับเขานะครับผมก็รีบแจกใบปลิวพระเยซูก่อนเลย ผมคิดว่าทำแบบนี้พระเจ้าจะพอใจนะครับเพราะว่าผมกลัวเขาจะออกจากออฟฟิศไปซะก่อนแล้วก็ยังไม่ทันได้รู้จักพระเยซู ผมจำได้ว่าท่านเปาโลบอกว่าให้ฉวยโอกาสทุกโอกาสในการประกาศผมจึงทำตามที่ท่านเปาโลบอกนะครับ ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับมันก็ปรากฏว่าลูกค้ากลุ่มนั้นได้รับใบปลิวแล้วเขาก็โยนลงขยะแล้วก็รีบเดินออกจากออฟฟิศผมไปเลยนะครับไม่แม้แต่จะพูดคุยธุระอะไรกับผมอีกเลย ก็ผมก็สูญเสียลูกค้าไปเลยนะครับ แล้วลูกค้ากลุ่มนั้นก็คงนึกแช่งด่าผมในใจด้วยนะครับ พี่น้องที่รักเฝ้าเดี่ยววันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ผมก็พยายามทำความดีพยายามรับใช้พระเจ้านะครับ คือการอวยพรคนอื่นด้วยข่าวประเสริฐอยากให้เขาได้รับความรอดจากนรก ผมปรารถนาดีแท้ๆเลยนะครับแต่กลายเป็นว่าผมกลับไปสร้างความรำคาญให้กับพวกเขาแล้วทำให้พวกเขาก็ยิ่งมีอคติเกลียดชังพระเยซูพระเจ้าไปใหญ่เลยนะครับ คุณเคยเป็นไหมครับหรือเคยเห็นพี่น้องคนใดเป็นแบบนี้บ้างไหมครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึง1โครินธ์บทที่13ข้อ5ที่กล่าวว่า ความรักนั้นไม่หยาบคายไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว เห็นไหมครับพี่น้องความรักของพระเจ้าจะไม่หยาบคายนะครับไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียวแต่ว่าจะมีความสุภาพอ่อนโยนรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราไวต่ออารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นจึงรู้ว่าจังหวะเวลาไหนควรจะพูดควรจะทำอะไรไม่ควรจะพูดไม่ควรจะทำอะไร พี่น้องที่รักถ้าคุณเฝ้าเดี่ยวเป็นประจำคุณก็จะสัมผัสได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งพระองค์มักจะเต็มเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาความสุภาพอ่อนโยนความชื่นชมยินดีและสันติสุขนะครับไม่ได้ร้อนรนกระวนกระวายอะไรพระวิญญาณบริสุทธิ์จะรู้จังหวะจากโคนดีเวลารู้เวลาดีที่สุดนะครับว่าเวลาไหนควรทำอะไร และถ้าคุณติดสนิทกับพระองค์คุณก็จะไวต่อการทรงนำจากพระองค์ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์และจะทำให้คนปฏิบัติต่อคนอื่นได้อย่างสวยงามสง่างามและถูกกาลเทศะถูกเวลาถูกสถานที่ที่สุดนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงโคโลสีบทที่4ข้อ6ที่กล่าวว่า จงให้ถ้อยคำของท่านทั้งหลายประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอ ปรุงด้วยเกลือให้มีรสเพื่อท่านจะได้รู้ว่าควรจะตอบแต่ละคนอย่างไร เห็นไหมครับพี่น้อง พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าเวลาพูดอะไรกับใครหรือตอบอะไรใครจำเป็นจะต้องดูกาลเทศะพูดให้เหมาะสมกับบริบทชีวิตของแต่ละคนนะครับ โดยมีท่าทีที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาความสุภาพอ่อนโยน คือคนที่ไม่มีความรักของพระเจ้าเขาก็มีท่าทีที่คิดอยากจะแต่อยากจะให้เขามารับเชื่อให้ได้ แม้จะเป็นสิ่งดีแต่มันไม่ถูกจังหวะเวลาและโอกาสที่เหมาะสมนะครับ และมันก็จะแสดงออกถึงการปราศจากความรักความเมตตาของพระเจ้า คุณรู้ไหมครับว่าพระเจ้าก็ไม่เคยเคี่ยวเข็ญบังคับใครให้จะต้องมารับเชื่อพระองค์นะครับ แต่พระองค์สำแดงพระคุณความรักของพระองค์ก่อน แล้วเขาจึงตอบสนองด้วยการเชื่อวางใจในพระองค์ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะตอบสนองต่อพระคุณของพระองค์ไปสักทั้งหมดทุกคนนะครับ บางคนก็แข็งกระด้างไม่ตอบสนองพระองค์ พระองค์ก็ไม่ได้พยายามที่จะตื้อให้เขาจะต้องมารับเชื่อพระองค์เลยนะครับ จริงไหมครับ พระองค์ก็แสดงออกถึงพระคุณความรักความเมตตาความสุภาพอ่อนโยนอย่างเดียวเท่านั้น ดังนั้นเวลาเราอยากจะนำใครมารับเชื่อพระเจ้า ตัวเราเองก็ต้องสำรวจตัวเองก่อนนะครับว่าเราได้แสดงออกถึงความรักความเมตตาความสุภาพอ่อนโยนเหมือนกับพระองค์หรือเปล่า แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องร้อนรนจนเกินสมดุลนะครับ กลัวจะพลาดโอกาสไม่ได้นำเขารับเชื่อ แล้วก็รีบจู่โจมด้วยข่าวประเสริฐทันที โดยขาดความสุภาพอ่อนโยนและขาดความรักความเมตตา มันก็ไม่ได้ผลสิครับ มันเหมือนอะไรรู้ไหมครับ มันก็เหมือนคุณไปเดินเล่นในห้างแล้วจู่ๆก็มีเซลล์บุกเข้ามา รีบพูดขาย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 กับคุณ พยายามตื้อให้คุณซื้อให้ได้ คุณจะรู้สึกอยากจะซื้อไหมครับ หรือว่าอยากจะแช่งด่าเซลล์คนนั้นในใจ เพราะอะไรครับ ก็เพราะเซลล์คนนั้นเขาไม่ได้มาพูดกับคุณด้วยความรักความเมตตาสุภาพอ่อนโยนไงล่ะครับ ถ้าเขามาพูดกับคุณโดยไต่ถามสารทุกข์สุขดิบก่อน แสดงความห่วงใยลูกของคุณอย่างจริงจังจริงใจก่อน คุณจึงอยากจะฟังเขาพูดใช่ไหมครับ แต่ผมเห็นคริสเตียนบางคนก็ร้อนรนรับใช้พระเจ้าสุดๆมากเกินไปนะครับ คือเดินไปตามฟุตบาท เห็นใครผ่านมาก็รีบปรี่เข้าไปแจกใบปลิวพระเยซูแล้วก็พูดว่าพระเจ้ารักคุณ โดยไม่ดูกาลเทศะเลย คุณคิดว่าเขาจะชอบไหมล่ะครับ โดยเฉพาะชาวพุทธ 99% ในประเทศไทย เขาจะรีบดีอกดีใจ หยุดทำภารกิจ หยุดเดิน อยู่กลางถนนแล้วก็ตั้งอกตั้งใจฟังข่าวประเสริฐจากคุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับ พี่น้องที่รักพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมรู้สึกหัวเราะกับตัวเองนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เคยทำแบบนั้น และเฝ้าเดี่ยววันนี้ผมก็โดนพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนอย่างแรงๆเลยนะครับ พระองค์ตอกย้ำว่าเจ้าชอบพูดบ่อยๆว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก แต่ว่าพฤติกรรมเวลาที่เจ้าประกาศข่าวประเสริฐ มันก็เอาแต่อยากจะให้เขารับเชื่อ โดยปราศจากความรักความอ่อนโยนของพระเจ้าเลย และท่านเปาโลก็กล่าวต่ออีกนะครับว่าคำพูดจะต้องปรุงด้วยเกลือให้มีรสเพื่อท่านจะได้รู้ว่าควรจะตอบแต่ละคนอย่างไร เห็นไหมครับพี่น้อง คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เตือนผมอีกว่า เจ้าชอบพูดจาจืดชืดน่าเบื่อ ไม่รู้จักปรุงรสด้วยเกลือให้มีรสชาติ คนฟังข่าวประเสริฐเขาก็เบื่อ เพราะพูดไม่ตรงจุดไม่โดนใจเขา แต่ถ้าเจ้ามีความรักของพระเจ้า เจ้าก็จะว่องไวต่ออารมณ์ความรู้สึกของเขา แล้วเจ้าก็จะมีสติปัญญาจากเราว่า ควรจะพูดกับเขาแบบไหนอย่างไร จึงจะเปิดใจและหันใจเขามาหาพระคุณความรักของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ แต่เจ้ากลับทำให้ข่าวประเสริฐเป็นเรื่องน่าเบื่อก็เพราะเจ้าปราศจากความรักความสุภาพอ่อนโยน โอ้ my god พี่น้องที่รักผมเก็ตแล้ววันนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดผมไว้ตรงนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าสมัยก่อนผมไม่ค่อยจะติดสนิทกับพระองค์นะครับ เวลาทำอะไรจึงไม่ได้เต็มเปี่ยมด้วยความรักและสันติสุขในพระเจ้า มันจึงออกมาจากเนื้อหนังตัวตนเก่า แล้วก็ทำให้ผิดพลาดล้มเหลวอยู่บ่อยๆ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ตั้งแต่ถูกล็อกดาวน์โควิดมา 3-4 ปี 4-5 ปีที่ผ่านมา ผมก็มีเวลาใกล้ชิดติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น เดี๋ยวนี้จึงว่องไวมากขึ้นนะครับในการสัมผัสได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของพระองค์ และพระองค์ก็ทำให้ผมรับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของคนอื่น แล้วผมก็สามารถที่จะดำเนินตามการทรงนำของพระองค์ได้ดีกว่าเมื่อก่อนนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ไม่ใช่ว่า perfect แล้วนะครับ ผมก็ยังต้องใช้เวลาแช่อิ่มจุ่มมิดในพระองค์อยู่บ่อยๆทุกๆวัน เพื่อซึมซับพระลักษณะของพระองค์เอาไว้ในจิตใต้สำนึกของผม เวลาปฏิบัติต่อคนอื่นจะได้ออกมาจากผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆ เต็มเปี่ยมด้วยความรัก ความชื่นชมยินดี และสันติสุขในพระเจ้าที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งมันก็จะทำให้ผมทำอะไรได้อย่างถูกกาลเทศะมากขึ้นโดยอัตโนมัตินั่นเองล่ะครับ ก็จะเป็นอย่างที่ท่านเปาโลกล่าวว่า เพื่อท่านจะได้รู้ว่าควรจะตอบแต่ละคนอย่างไร ตรงนี้ก็หมายถึงถ้าเราติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์แช่อิ่มจุ่มมิดในพระองค์บ่อยๆทุกๆวัน เราก็จะรู้โดยอัตโนมัติเองนะครับว่าเราควรจะพูดหรือจะตอบแต่ละคนอย่างไร การจะตอบแต่ละคนอย่างไร หรือตอบสนองต่อแต่ละคนที่ มีปฏิสัมพันธ์กับเราอย่างไร มันก็หมายถึงเราจะปฏิบัติต่อแต่ละคนแตกต่างกันไปตามบริบทชีวิตของเขานะครับ มันไม่ใช่ใช้สูตรเดียวกันไปกับทุกๆคนนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็มี background ชีวิตมาแตกต่างกัน จะมาปฏิบัติเหมือนกันทุกคนไม่ได้ จะปฏิบัติต่อนาย A เหมือนกับปฏิบัติต่อนาย B ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าแม้เขาอาจจะมีปัญหาคล้ายๆกัน แต่สาเหตุของปัญหานั้นอาจจะแตกต่างกัน เพราะว่ามีบริบทชีวิตต่างกันไงล่ะครับ มันคล้ายๆกับเราจะต้องสวมรองเท้าของนาย A ก่อน แล้วก็มองโลกแบบนาย A แล้วจึงรู้จักและรู้ใจเขามากขึ้น สามารถตอบสนองต่อนาย A ในแบบที่ถูกกาลเทศะเหมาะสมกับบริบทชีวิตของนาย A มากขึ้นนะครับ แล้วมันก็แตกต่างกับการสวมรองเท้าของนาย B ใช่ไหมครับ มันคนละไซส์คนละขนาด เราเองก็ต้องปรับตัวไปตามบริบทชีวิตของแต่ละคนนะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณมีใจปรารถนาจะรับใช้พระเจ้า หรือคุณเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอยู่แล้ว ก็ยิ่งต้องรู้จักวิธีปฏิบัติต่อผู้อื่น ซึ่งอยู่ในการดูแลฝ่ายวิญญาณของคุณ แตกต่างกันไปนะครับ ตามบริบทชีวิตของแต่ละคน ความรักของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เต็มเปี่ยมเต็มล้นในตัวคุณ ก็จะทำให้คุณอย่างรู้ได้ว่าจะตอบสนองแต่ละคนอย่างไรที่จะเหมาะสมกับบริบทชีวิตของเขานะครับ ถ้าคุณเฝ้าเดี่ยวเป็นประจำทุกวัน หรืออย่างน้อยๆติดตามฟังคลิปในซีรีส์การแบ่งปันเรม่าเฝ้าเดี่ยวของผมไปด้วยกันทุกๆวัน มันก็จะทำให้คุณสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น และก็สามารถที่จะร่วมมือกับพระองค์ในการให้พระองค์ทำกิจภายในตัวคุณ และผ่านคุณออกไปได้อย่างดีขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันนะครับ อาเมนไหมครับพี่น้อง เอาละครับ มาร่วมสนุกกันเฝ้าเดี่ยววันนี้คุณได้รับเรม่าพิเศษอะไรบ้าง ให้เขียนคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้นะครับ คุณได้เข้าใจคำว่าผู้ที่แผดเสียงอวยพรเพื่อนบ้านแต่เช้ามืด เขาจะถือว่าเป็นคำสาปแช่งอย่างถ่องแท้แล้วหรือยัง ลองทบทวนตัวเองดูนะครับ อธิษฐานให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงว่า ตัวคุณเข้าข่ายคนที่มีนิสัยชอบแผดเสียงอวยพรเพื่อนบ้านแต่เช้ามืดหรือไม่อย่างไร คุณรู้กาลเทศะดีในการปฏิบัติต่อคนอื่นหรือเปล่า คุณจะตอบสนองอย่างไรต่อเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พูดกับคุณอย่างเป็นส่วนตัวในวันนี้ เข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ให้คุณหยุด และอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดง ให้คุณรับรู้นะครับ อย่าเพิ่งรีบลุกไปไหน ให้คุณนั่งนิ่งๆ คอยสังเกตความคิดที่ผุดปิ้งแวบขึ้นมา โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะคิดนั่นแหละครับ ก็คือเรม่าพิเศษที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณเป็นส่วนตัว แล้วให้คุณพิมพ์คำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อ เพื่อเพิ่มพูนสติปัญญาความเข้าใจ แผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนในวงกว้างมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ